โอ้นี่ฮะคิวงานปีหน้านะฮะ วัดหนองพังตุนะครับ เดือนช่วงเดือนมิถุนาสิบหกถึงยี่สิบมิถุนาเนาะน้องต้นข้าวขึ้นวันที่สิบเจ็ดกับวงสอนสุพรรณนะ โอ้ โอเคเลยไปเราเข้าไปดูในงานกันครับ เอ พี่ธงชัยสวัสดีแอดมานาสวัสดีพี่มานา สวัสดีครับลุงมามา เนี่ยครับ ช่วงนี้กำลังแดดนะฮะ เราจะเดินไปดูหน้างานกัน ไปดูเวทีกัน โอ้นี่ครับหน้างาน ถึงแล้วครับ บัตรเข้างานหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่ บัตรหน้างานนะฮะ โอ้ โอ้โหนี่ครับทุกคนครับ โอ้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
รับเพลงรับฟังเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะแค่อยากให้รู้ว่า
โอ้โหนี่ฮะ นี่ก็เป็น หน้าเวทีครับเป็นฟอร์ ไม่ใช่ฟอร์ลำวงนะเป็นเวทีคอนเสิร์ตเลยนะ เป็นฟอร์คอนเสิร์ตเลยนะฮะ วงคารามายเล่นสดให้ครับแอดมานาวงคารามาย วงสุปรียาแบนด์ แต่ว่าเวทีอุปกรณ์น่าจะเป็นของ ของอ่าอะไรนะวอเทคใช่ไหม นี่ครับเก็บบรรยากาศมาให้ดูให้ชมกันครับ มาถึงหน้างานแล้วนะครับนี่ เรา อ้าวนี่ครับ ก็ กำลังทางกรรมการทางชาวบ้านกำลังจัดสถานที่เนาะ นะฮะให้ ผู้ที่มาร่วมงานได้นั่งชมกัน รู้สึกว่าจะ มีบัตรราคาเดียวป่ะ พระสมคิดจากสงขลานะครับอ๋ออยู่สงขลา คุณ อัธชัยนะครับ มามาท่ามะกาคุณพรชัยคุณสมศักดิ์ คุณทูลบุญทกา กี่ทุ่มครับนะฮะ เอานี่ครับมาเก็บบรรยากาศหน้างาน ให้ได้ชมกันตอนนี้เนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน เวลานี้นะครับ นี่ก็เป็น ล้อมผ้านะครับ <laughs> เออเนี่ยล้อมผ้า แต่ว่าสามารถมุดได้อยู่เออ ถ้าจะมุดนะ <laughs> เออ ค่าบัตรเท่าไหร่ร้อยหนึ่งครับผม ค่าบัตรร้อยหนึ่ง นะค่าบัตรร้อยหนึ่ง สถานที่ก็จะประมาณนี้แหละนี่ฮะทางเข้าก็จะมีที่ขายบัตร หนึ่งร้อย เนี่ยฮะบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ นี่ มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะครับ สงขลาน้องไปเจอน้องหรือเปล่าครับสงขลา สวัสดีจ้ามานางานใหญ่อีกแล้วลูกสาวนะครับคุณธินกรสวัสดีครับ ค่าบัตรหนึ่งร้อยบาทนะฮะนี่ หน้างานวัดหนองพังตุ